เฝ้าเดี่ยววันที่ สิบเก้า การประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์
แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดีย แคว้นสมาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก
เมื่อเรารับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้อยู่กับเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงสถิตอยู่ในเรา พระองค์ทรงนำและชี้ทางเรา เป็นผู้ช่วยให้เราได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้น และพระเจ้าทรงต้องการจะเติมเราให้เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อที่เราจะเคลื่อนไปด้วยฤทธิเดชของพระเจ้า และเป็นพยานเพื่อเกิดผลในพระเยซูคริสต์ได้ เราจะรับการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ ก็ด้วยการทูลขอจากพระเจ้าอย่างง่ายๆ และรับด้วยความเชื่อเท่านั้น เพราะพระเจ้าทรงประสงค์ที่จะประทานฤทธิ์อำนาจของพระองค์ให้แก่เราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อเราจะดำเนินชีวิตที่มีสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า การประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นสิ่งจำเป็นของชีวิตคริสเตียนที่เราต้องมี ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กล่าวว่า ในทำนองเดียวกัน พระวิญญาณก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าเราควรอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไร แต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนเรา ในเมื่อเราคร่ำครวญอธิษฐานไม่เป็นคำ และพระองค์ทรงชันสูตรในใจมนุษย์ ก็ทรงทราบความหมายของพระวิญญาณ เพราะว่าพระวิญญาณทรงอธิษฐานขอเพื่อธรรมิกชน ตามที่ชอบพระทัยพระเจ้า นั่นเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ที่ช่วยเปิดเผยความจริงในฝ่ายวิญญาณที่เราไม่เข้าใจให้แก่เรา และเป็นผู้หนึ่งที่ช่วยเราอธิษฐานต่อพระเจ้า เมื่อเราไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอย่างไร ในพระธรรมกิจการ เปโตรก็ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เขามีความกล้าหาญที่จะเป็นพยานถึงความสัมพันธ์ของเขากับพระเยซูคริสต์ เขายืนขึ้นประกาศข่าวประเสริฐ และผลก็คือ มีคน สามพัน คนกลับใจและรับความรอด ในเวลานี้ พระวิญญาณก็ต้องการเป็นหุ้นส่วนในชีวิตของเรา และร่วมงานกับเรา เมื่อเราเป็นพยาน พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงประทานอำนาจ แก่เราเมื่อเราพูดกับครอบครัว เพื่อน หรือแม้กระทั่งคนแปลกหน้า การรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่สำคัญของชีวิตคริสเตียน เมื่อเปิดเผยความจริงฝ่ายวิญญาณ และเพื่อว่าเราจะไวต่อการทรงนำ การชี้แนะจากพระเจ้า ซึ่งการประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกวัน เพื่อทูลขอการชำระและการเติมเราให้เต็มล้นอยู่เสมอ ในการดำเนินชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์มีส่วนมากน้อยแค่ไหน ให้เราอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในข้าพระองค์ ข้าพระองค์ต้องการให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเติมข้าพระองค์ให้เต็มล้น เพื่อข้าพระองค์จะสามารถเป็นพยาน และเป็นเครื่องมือที่ใช้การได้ของพระองค์ ขอทรงโปรดเติมข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพระองค์ขอรับการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยความเชื่อ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ผมจะเราอยากเข้ามาใกล้พระองค์ ใกล้ชิดกับหัวใจของพระบิดาที่รักเรา
พระวิญญาณ เมื่อเราร้องเชิญพระองค์มาสถิต นำเราชิด ใกล้หัวใจ ของพระบิดา และนี่เป็นเสียงเพลงคำครวญของเรา เราไม่ต้องการจะเป็น เหมือนเดิม พระวิญญาณ เมื่อเราร้องเชิญพระองค์มาสถิต นำเราชิด ใกล้หัวใจของพระบิดา และนี่เป็นเสียงเพลงคำครวญของเรา เราไม่ต้องการจะเป็น เหมือนเดิม ขอพระวิญญาณสถิต สัมผัสชีวิตของเรา ขอ พระเยซูคริสต์โปรดเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างพระองค์ วิญญา
โอ้พี่น้องเปิดใจกับพระเจ้าในเวลานี้
ณ เราร้องเชิญเรา
ให้พระวิญญาณครอบครองชีวิตของท่านตั้งแต่เส้นผมจดปลายเท้า
มาสถิต นำเราชิด
โอ้พระวิญญาณบริสุทธิ์เจิมเราทั้งหลายครับผม
ใกล้หัวใจของพระบิดา และนี่เป็นเสียงเพลงคำรวญของเรา เราไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิ
โอ้พระวิญญาณของพระองค์สถิตอยู่กับเราโอ้ฮาเลลูยา
ม พระวิญญาณ เมื่อเราร้องเชิญพระองค์มาสถิต นำเราชิด ใกล้หัวใจของพระบิดา
โอ้พระเจ้าโอบกอดเราพระองค์
และนี่เป็นเสียงเพลงคำรวญของเรา
กอดเราพระองค์
เราคร่ำครวญต่อพระ เราไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิม ขอ พระวิญญาณสถิต สัมผัสชีวิตของเราชีวิตของเราขอ พระเยซูคริสต์โปรดเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างเรา ขอพระวิญญาณสถิต สัมผัสชีวิตของเรา ขอ องค์พระเยซูคริสต์ ประเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างพระ
โอ้พระวิญญาณเยี่ยมเยียนเราสัมผัสเราในเวลานี้เยียวยารักษาเราพระองค์เจ้าชูใจเรา ให้กำลังใหม่กับเราพระองค์เจ้าค่ะโอ้ช่วยกู้เราพระองค์เจ้าค่ะนำทางเราพระองค์เจ้า โอ้ฮาเลลูยา ครอบครองชีวิตของเรา หมดทั้งหัวใจเป็นของพระองค์โอ้ฮาเลลูยา
ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างพระ
โอ้พระวิญญาณ ขอเทการเจิมของเจ้าลงมาเหนือเราทุกคนในเวลานี้ พระองค์จะสัมผัสแตะต้องหัวใจของเราเราต้องการพระองค์เราหิวกระหายหาพระองค์ เราต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มความรักของพระองค์ในชีวิตของเรา เติมเต็มสันติสุขความชื่นชมยินดี ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ครอบครองชีวิตของเรา ตั้งแต่เส้นผมจดปลายเท้าพระองค์เจ้าข้า เยียวยารักษาเรา เสริมกำลังใหม่ให้เรา ชูใจเราพระองค์เจ้า เล้าโลมจิตใจของเรา ประทานชัยชนะให้กับเราทุกคน เราจะก้าวเดินไปกับพระองค์อย่างมั่นคง เพราะพระวิญญาณอยู่กับเรา พระวิญญาณช่วยเราพระวิญญาณเสริมกำลังเรา โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยา ขอ พระวิญญาณสถิต สัมผัสชีวิตของเรา ขอ พระเยซูคริสต์ โปรดเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้ก้าวไป จากพระสิริสู่พระสิริ ให้เรามีชีวิตใหม่ มีหัวใจอย่างเรา ขอพระวิญญาณสถิต
พระวิญญาณ เมื่อเราร้องเชิญพระองค์มาสถิต นำเราชิด ใกล้หัวใจ ของพระบิดา และนี่เป็นเสียงเพลงคำครวญ ของเรา